สำหรับผู้ชายครับสำหรับคุณผู้ชายนี่เลยแหวนครับแหวนสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะนะครับผมจะบอกว่า นะเป็นเครื่องประดับตัวเรือนทำจากโลหะทังสเตนนะครับมีความแข็งแรงทนทานต่อรอยขูดขีด เนี่ย มันจะเป็นดำด้านที่ทุกคนเห็น นะสีมันจะเป็นแบบดำด้านแล้วก็จะมีสีทองสีน้ำเงินนะครับสวยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอันนี้คือดำล้วนนะครับ อันนี้คือดำล้วนเห็นไหมฮะ เนี่ยผู้ชายถ้าใครที่ชอบใส่แหวน นะครับสวยมาก นะแล้วก็น้ำหนักไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบามากนะฮะน้ำหนักกำลังพอดีนะครับสำหรับใครที่ชอบใส่แหวนเท่ๆนะฮะ ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีเห็นไหมมีตีตาแบรนด์ไว้ด้านในด้วย นะครับใครที่สนใจนะครับ1วงราคา450 บาท นะฮะ1วงราคา450 บาทสวัสดีคุณสุภาวดีสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวเราใกล้จบแล้วฮะ product เราใกล้หมดแล้วฮะไปต่อ